สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลง โรยเมล็ดผักลง บน ล้อยางรถ โรยๆไว้แล้วก็จะเอาอันนี้มาปกให้มัน แดดมันมันจ้าค่ะทุกคน ฝนขาดช่วง เราก็จะเอา อะไรปกไว้ก่อน เพราะแดดมันร้อนจัด มันจะงอกดี พรางแสงไว้ ตั้งฉายก็มี ผักชี ผักชีลาวหลายอย่างมากเลยเมื่อวาน นะปกไว้หมดแล้ว นี่ คมไว้ มีผักชีลาว อันนี้หลายอย่างเยอะแยะเลย เดี๋ยวให้มันงอกก่อน ให้งอกก่อนแล้วจะถ่ายโชว์ อันนี้น้ำหมักขี้วัวค่ะทุกคน น้ำหมักขี้วัว ถ้าเขาไอ้นี้งอกก็จะเอาลง ตอนแรกว่าจะโรยขี้วัวทับมันนั่นนะกลัวมันร้อนเนาะ แต่มันไม่งอก นี่ ปกไว้ก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดู เมลอนกัน เมื่อวานเราทำเชือกให้เขา ทุกคน เมื่อวานทำเชือกให้เมลอน อันนี้ยัง เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ ทำเชือกให้เขา ขึ้นมา ดูรากเขาเยอะแล้ว เรายังไม่ได้เอาดินมากรบ ตอนแรกๆ ช่วงแรกๆก็จะเห็นไหม จะมีดอกแล้วนี่ ก็จะเอาแขนงออก นะ แล้วก็พันให้เขาเลื้อยขึ้นมาข้างบน นี่ พันแรงกีโบ ส่วนนี่ก็จะเป็น ซื้อลูกมากิน ไม่รู้พันธุ์อะไร นี่ ก็จะงามอยู่เนาะ ซื้อลูกเข้ามากิน อยู่ในช็อปอะ มันมันลูกใหญ่ก็เลยอยากได้เมล็ดพันธุ์ นี่กำลังงามเหมือนกันนะ อันนี้มีตั้งสามต้นเนี่ย เฮ้ย อันนี้ก็ลงพริกหวานไป ดูจะรอดไม่รอดนี่ อะไรมากิน <laughs> ขนาดในเฮานะทุกคน โรยพริกไอพริกหวาน พริกหวานที่ซื้อมา กินแล้วก็เอาเมล็ด นี่ก็เป็นสลัด ถ่ายวนไปวนมา เมื่อวานก็มาถ่ายอีกทีแล้ว ค่ะ ก็จะมีขาปลี ขาปลีก็หนอนก็กิน เข้ามาได้ยังไงไม่รู้ งงอยู่นี่ มีหนอนตัวเล็กๆเข้ามากินเฉยเลย มีสลัด โตช้า โตช้ามากเลย ได้เชือก เดี๋ยวเย็นนี้ทำต่อ ทำเชือกไว้เนาะ ลุ้นดูจะได้กินไหมเนาะ ครั้งแรกที่ปลูกเป็นแบบว่ามีวิธีการนะเนี่ย วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ